ยังนะครับไม่ขั้นไม่เกี้ยดินหนิงไม่เดินกับข้ามาอึ้งดูหนิงนะครับน้ำมันดูหนิงราคาเลยไปแดงน้ำมันโซ่ไหมน้ำมันโซ่ไหมน้ำมันโซ่ไหมน้ำมันหลับเลย
ต่อหัวนะหัวต่อหัวนะหัวต่อหัวนะ
น้ำมันต่อหัวต่อเข้าไหม ต่อแล้วนะครับต่อแล้วน้ำมันต้อย น้ำมันไม่โซ่
แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว
ได้แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว ต่อแล้ว เต็กเดียว กรรมการให้สัญญาณต่อหัวต่อเข้าแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว
ไม่งั้นไอ้แดงโดนแทงจับ
น้ำมันต้องเขียนเข้าไปนะครับ น้ำมันต้องเขียนเข้าไป
แดงได้ไหมเดียวนะแดงได้ไหมเดียวนะ
จะกำติดกำไม่ติดกับสมาชิกกำได้กำได้ไหมมันหนิงนะครับมันหนิงผุดตึงมันหนิงกำไม่น่าอยาก กำไม่น่าอยากจริงๆมันหนิงนะครับ สีเหลืองควายน้ำมันพยายามคำอยู่ครับ มันเดิมมันไม่มีคำอยากใช่ไหมคำติดแล้วครับสมาชิกคำติดแล้วอีก้าไหม ผมว่าไม่น่าก้าวแล้วครับสมาชิกไม่น่าก้าวแล้วครับสมาชิก ผมว่าไม่น่าก้าวครับไม่ก้าวแล้วครับไม่ก้าวไม่น่ามีปัญหาสำหรับควายแดงนะครับ ไม่น่ามีปัญหาไปแล้วครับสมาชิกไปแล้ว ยังมีโอกาสนะครับขั้นยังไม่จม
แดงรอชูนะแดงรอชูนะ
แด งโกดจะเพ่งแดงโกดจะเพ่งครับสมาชิก ไม่น่าจะมีปัญหาครับไม่น่าจะมีปัญหาครับ
คันใจจมนะคันใจจมนะ
แดงรอจูมือแดงรอจูมือ เวลาจน1 นาที1 นาทีครับ จริงๆแล้วมีปัญหาเหล็กไม่ถึง1 นาทีครับ แดงชนะด้วยแดงชนะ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 
แดง 2 นาที ฝ่ายแดงครับขาวสปริงทองไข่โคทุ่งแสงเดือนนะครับนครศรีธรรมราช